สวัสดีจ้ามันนี่เขาก็สิมาเบิ้งจิปอมขุดรูกันเด้อจ้ามาเบิ้งนะคะว่านางสิขุดสำเร็จกันหรือเปล่า
แม่นแล้วจ้า พอดีไปแอบถ่ายจิโป้มกำลังขุดรู เลยเอามาฝากทุกคนเลย
ไอ้เหนือไอ้ไหนคิดว่ามันสิสร้างสำเร็จบ่
อ้ายก็บ่รู้คือกัน เราต้องไปเบิ่งว่าสิสร้างสำเร็จหรือบ่สำเร็จ มื้อนี้มีผู้มาช่วยเราพากย์พร้อม
เย้ มาเป็นกำลังใจให้จิโป้มนำกันจ้า
ไปเลย
สวัสดีจ้า มาเบิ่งเด้อจ้ามื้อนี้เด้อสิพามาเบิ่งการขุดรูของจิ้งหรีดค่ะนี่ไงเห็นตัวกุจูอยู่นี่ค่ะนี่อยู่บนรูซูมให้ดูชัดๆเห็นไหมคะตอนนี้นะคะกำลังสร้างรูนางก็สิทำการขุดดินค่ะขุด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 อ่าขุดแล้วก็เอาดินขึ้นมาไว้ปากข้างบนค่ะอ่าและสตันไปพักหนึ่งมีผู้มาบุกรุกเราเอาแอบเบิ่งเอาแล่นนี้ก็แล่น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 เอาลี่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 อยู่นี่สักครู่ฮ่าไม่มีใครเห็นข้าพเจ้าแล้วต้นไม้กระดิกเล็กน้อยมั่นใจว่าไม่มีค่อยสิตอดขยับไปอีกสักนิดนึงเพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอ้าวขยับมาขยับมาอ่าต้นไม้เริ่มสั่นระดิกระดิกเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นั่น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 หมุนมาแล้วหมุนมาแล้วหมุนมาแล้วอ่าเดี๋ยวเฮาก็สิซูมไปเบิ่งใกล้ๆว่านางอยู่ท่าใดอันนี้เป็นการหลบภัยนะคะไม่มั่นใจว่าตัวเองจะมีความปลอดภัยนะบ้านเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะคิดได้เมื่อไรจะกลับไปสร้างต่ออันแน่อยู่ตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจเห็นข่อยบ่เห็นข่อยบ่อันแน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 ่เอออันนี้นะคะเป็นลักษณะของจิ้งหรีดขุดรูเดี๋ยวเราจะพาย้อนกลับมาย้อนกลับมามาเบิ่งรูมันคักๆนะคะอันนี้สร้างไว้สร้างไว้ซ้ำนี่เสียก่อนอ่าก็สิเป็นลักษณะรูกลมๆนะคะสิมีดินเม็ดเล็กๆขยุบขยิบอยู่หน้ารูนะคะเอามาจอบเบิ่งอีกเทียนึงนางเป็นจังใดแน่เอามาจอบเบิ่งเห็นบ่เห็นบ่ติ๊กต๊อกอ่ะซูมเข้าไปซูมเข้าไปซูมเข้าไปนางหลบภัยอยู่ในท่าไหนเอ่ยแตวแตวแตวนี่ไงหลับอุตุอยู่นี่อุ้ยสบายดีจังข้าพเจ้าปลอดภัยแล้วไม่มีใครทำอะไรข้าพเจ้าได้จิ้งหรีดนะคะถ้าเบิ่งบ่ชัดเบิ่งจังหนึ่งมันก็คือขี้เข็บเด้เนาะหลายๆแต่ว่าช่วงนี้จิ้งหรีดมันสิบ่บ่มีปีกอ่าเพราะว่าถ้ามันสิมีปีกเนี่ยมันจะต้องทำการลอกคราบอีกสักเทื่อหนึ่งเพื่อที่สิเป็นโตเต็มวัยแล้วก็มีมีปีกแล้วก็อ่าสามารถที่จะอ่าไปขยายเผ่าพันธุ์ได้อ่านางกลับมาอีกรอบนึงค่ะก็เลยมาถ่ายตอนนางกลับมาอีกรอบนึงถ้าเบิ่งนางกำลังสิสร้างบ้านของนางต่อเด้อค่ะเด้ออ่าตอนนี้เริ่มละหนวดเริ่มติงดุกดิกดุกดิกเล็กน้อยอ้าวมีคนแอบไปอยู่ในบ้านก่อนภาษาเสียไปแป๊บเดียวนึงมีคนไปอยู่ในบ้านก่อนเป็นใครวะเนี่ยน่าจะเป็นมดอ่าขอไปดูหน่อยเอ้าเอ้าแกมาอยู่ในบ้านข้าทำไมออกมาออกมาไม่ได้ข้าสร้างไว้แล้วพวกเองออกมาว้ายกูนี่เองก็ได้ อ้าว ขอหลบตรงนี้ก็แล้วกัน ปลอดภัย โอ้ย หาขวดใส่มืออุตส่าห์สร้างบ้านไว้ก็มาหารักอยู่ของข้าพเจ้า <laughs> เอาไว้ก่อน ข้าพเจ้าขอหลบอยู่ตรงนี้สักครู่ทำใจ อืม สร้างบ้านเองบ่เป็นที่ใดเนาะหมดเนี่ยเนาะ อ้าว มาดูลักษณะของรู อ้าว ขี้ไก่กือครับ หรือกิ้งกืออย่ามาอยู่ในรูของข้าพเจ้า อันนี้สิพามาชมลักษณะของรูนะคะ อ่า อันนี้ อันนี้ซูม ซูมลงไปลึกๆนะคะ ส่องเบิ่งนี่มีความลึกประมาณครึ่งฝ่ามือนะคะ ก็ถือว่าลึก ลึกเติบหนึ่งนะคะ อ่า ข้างในก็สิมีเม็ดดิน นาง นางสิใส่ขา ขาเขี่ยแล้วก็เอาปากดัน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 ขึ้นมา เกยไว้ปากหลุม อ่า ก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะของรูที่สร้างบ่ทันได้เสร็จเด้อค่ะ อันนี้ อ่า ถ้าสร้างเสร็จแล้วก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง เฮามาลุ้นกัน ก็สิจอบอยู่นี่ล่ะค่ะ ว่านางสิมาสร้างต่อให้มันแล้วบ่ อ่า ก็สิจอบย่างไปย่างมาอยู่นี่ล่ะ เพราะว่านางเห็นเฮาแล้วนางตกใจหั้นนะ นางบ่สร้างบ้านต่อจั่งซี้นะ นางก็สิไปลี้ อ่า ทีนี้ถ้าเบิ่งเด้อว่านางน่ะสิสร้างบ้านเสร็จบ่ โชคดีมากๆเลยค่ะ โอกาส โอกาสน้อยนักน้อยหนาค่ะ ที่สิพ้อจิ้งหรีดกำลัง เอ่อ จิโปม จิโปมเนาะ กำลังขุดรูเนี่ย หาดูได้ยาก เพราะว่าปกติเราจะเห็น อ่า มันขุดรูเสร็จแล้ว เราก็ไปก่นนะคะ โดยใช้เสียมไปขุดขุดขุด เอามาเฮ็ดกับข้าวนะคะ เอามาปิ้งมาจีมาตำป่นตำแจ่วก็ว่ากันไปเนาะ อันนี้โชคดีมากๆเลยค่ะ ก็เลยถ่ายมาฝาก เป็นอีหยังที่น่าฮักมากๆเลยค่ะ ของสัตว์โลกเนาะ อันนี้เป็นลักษณะรูของเรานะคะ ถ่ายให้เบิ่งโดนๆแน่ อ่า อันนี้รูเพิ่งสร้าง ปกติเราจะเจอแต่รูร้าง หรือว่ารูที่สร้างเสร็จไปแล้ว แล้วก็มีเจ้าของอยู่ เวลาขุดต้องเบิ่งดีๆแล้วค่ะ หัวจิโป้มกับขี้เข็บมันคือกันบางเทื่อขุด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 ลงไปนี่ ดึงขึ้นมาได้ทั้งจิโป้มได้ทั้งขี้เข็บ อ่า อันนี้ค่ะ ถ่ายบ่ทันตอนนางมาลักสร้าง เฮาก็จอบอยู่เดะ แต่ว่าบ่พ้อกัน ก็เลยถ่ายตอนที่สร้างแล้วแล้วให้เบิ่งค่ะ อันนี้นางได้ความลึกพอประมาณแล้ว สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางก็สิเอาผงผงดินดินน่ะมาโกยๆไว้ข้างบนเพื่อปิดปากหลุม แล้วนางก็เข้าไปอยู่ด้านในนะคะ จิ้ง จิโปม จิโปม ตอนนี้ก็บ่มีปีกเนาะ จ้ะ อันนี้คือ อ่า ลักษณะบ้าน หรือว่าเขาเอิ้นว่าขวยจิโปมนั่นแหละค่ะ ขวยจิโปมเนาะ เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะคะ ในที่สุดนางก็ทำสำเร็จ ถึงแม้จะมีศัตรูเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นเรามาแอบถ่ายทำนาง มาแอบถ่ายเนาะ ให้นางเป็นดาราหน้ากล้องนางก็อยากอายนางก็แล่นหลีอยู่ว่าซั่น
คำศัพท์น่ารู้ของเราวันนี้ขอเสนอคำว่า หนึ่ง จิ้งโกร่ง ในภาษาอังกฤษอ่านว่า strong หมายถึง เรียกจิ้งหรีด Brachytripes portentosus เป็นจิ้งหรีดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ยาวประมาณ สี่จุดห้า เซนติเมตร กว้างประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร มีสีน้ำตาลตลอดทั้งตัว คำที่สองคือคำว่า ขุด ในภาษาอังกฤษอ่านว่า dig หมายถึง สับ เจาะ แทง ถาก หรือคุ้ยเอาดินหรือสิ่งที่อยู่ในดินขึ้นมา คำที่สามคือคำว่า รู ในภาษาอังกฤษอ่านว่า hole หมายถึง ช่องที่ทะลุหรือช่องที่ลึกเข้าไปแต่ไม่ทะลุ คำที่สี่คือคำว่า ปีก ในภาษาอังกฤษอ่านว่า wings หมายถึง อวัยวะของสัตว์จำพวกนกหรือแมลง ใช้สำหรับบิน
คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนำด้วยจ้ะสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย